ถ้านึกถึงดอกไม้หน้าฝนนึกถึงดอกอะไรคะ
มีดอกกระเจียวหั่นล่ะที่คิดฮอด
ดอกกระเจียว
แหล่ดอกกระเจียว
มาหยิบหมอกหยอกดอกกระเจียวครับ
ดอกกระเจียว
ดอกกระเจียวเจ้า ดอกกระเจียวครับ
ดอกกระเจียวครับ
ดอกกระเจียว
โอเคค่ะทุกคนตอนเช้านะคะ เราเตรียมตัวแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไป ที่ อุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะคะ นี่ก็ตีห้าแล้ว เดี๋ยวอาจจะแบบมีรองท้องเล็กน้อยแต่งหน้าหน่อยแล้วก็ไปแล้วค่ะ ไปไหนตอนแบบเช้าเช้ามืดเงี้ยบางทีก็จะไม่ค่อยแต่งหน้า แต่วันนี้แบบว่านะ เราจะไปถ่ายรูปกับดอกกระเจียวนะ เราก็แบบขอแบบแอบแต่งหน้านิดนึง นี่คือตื่นมาตั้งแต่ตีสี่ครึ่งอะโอเคค่ะ เดี๋ยวเรา ไปที่ทุ่งดอกกระเจียวกัน โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราออกไป ขึ้นรถกันค่ะ เราก็นัดกันประมาณตีห้าครึ่งค่ะ ระหว่างนี้เดี๋ยวเอนจอยพาเดิน ดูห้องพักนะ ห้องที่เอนจอยพักคือห้องสีชมพูตรงนู้นนะคะ ตอนต้นคลิปทุกคนน่าจะได้ดู เอ่อ บริเวณด้านในแล้ว จริงๆแต่ห้องก็ตกแต่งคล้ายๆกันนะคะ แต่ก็น่ารักดีค่ะ จุดเด่นของที่นี่คือ คนที่มาพักเนี่ยสามารถนำน้องหมามาได้นะคะ ก็แต่ว่าต้องแบบดูแลน้องหมาของตัวเอง เก็บขี้เก็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ เดี๋ยวเราจะ เดินไปขึ้นรถกันค่ะ เช้านี้บอกว่าอากาศดีมาก เพราะว่าแบบว่าเมื่อคืนนี้มันฝนตกแหละ หวังว่าวันนี้ เราจะได้เห็น ทะเลหมอกหรือเปล่าไม่รู้ ไม่แน่ใจยังไง เดี๋ยวดูไปพร้อมกันค่ะ เราจะไปเที่ยวก่อนแล้วก็ กลับมา กินมื้อเช้า ที่นี่อะค่ะ เดี๋ยวเราไปกันค่ะ จากที่พักของเรานะคะ ประมาณสิบนาทีอ่ะ ก็มาถึงที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามแล้วแหละ เนี่ย เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถเพื่อที่จะขึ้นไปด้านบนจุด ชมวิวผาสุดแผ่นดิน นี่ ค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นรถไป วันนี้อากาศดีมาก
ชินายครับชินายครับ
อากาศเย็นกำลังดีเลยอ่ะ
เป็นหมอครับ เป็น วี ไอ พี
นั่งข้างหน้าเลยค่ะ
ก็สำหรับรถนะครับที่จะพาเรานำเที่ยวเนี่ยจะเสียคนละ สามสิบ บาทนะครับ จะวิ่งแบบรถเมล์นะครับ เป็นเส้นทางประจำของเขา เพราะฉะนั้นเราลงตรงจุดไหนก็ได้นะครับ ที่เป็น bus stop แล้วก็ขึ้นได้ทุกจุดที่เป็น bus stop เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราจะไปลงตรงจุดที่อยู่สูงสุดก่อนเลยนะครับ ตรงบริเวณผาสุดแผ่นดิน แล้วก็เดี๋ยวเดินลัดเลาะตามแนวเขานะครับ ลงมาชม บรรยากาศจะสวยมากเลยฮะ
เฮ้ ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูดอกกระเจียวกัน เย้ เย้ โห วันนี้มีหมอกนะจะบอกให้ เป็นหมอกแบบฟุ้งๆ
หมอกจางๆและฟัน
ควัน อันนี้ <laughs> มุกอย่างนี้ก็ยังจะเล่นนะ ไม่ปรึกษาเพื่อนพี่น้องเลย
หลงทางครับพี่ป้องหลงทางแล้ว หมอกเยอะหมอกจัดมองไม่เห็นทางแล้ว
หมอกเยอะ คือเช้านี้มันดีมากเลย อยากให้ทุกคนอยู่ตรงนี้ด้วยจัง คือมันเย็นมากเลยอะ อากาศกำลังดี ถ้าดูจากการแต่งตัวของเอ็นจอยจะรู้ว่ามันไม่ได้หนาวแล้วมันก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้ร้อนอะ เป็นอากาศที่กำลังดีมาก มีลมพัดนิดนึง แล้วก็มีหมอก ดูจิ โอเค เดี๋ยวเราเดินไปดูทุ่งดอกกระเจียวกันดีกว่านะ คิดว่าน่าจะมีหมอกมาอีกเรื่อยๆไปค่ะ ไปกันต่อ ระหว่างทางก็หยุดแวะดูนี่นี่นั่นไปเรื่อยๆนะคะ นี่ ว้าวว้าว นี่ค่ะ เป็นทางเดินที่เราจะไปสู่ ทุ่งดอกกระเจียว เห็นข้างหน้าไหมคะทุกคน หมอกสวยมากอะ คือบรรยากาศโคตรจะดีเลยอะ อืม ดีงาม ดีงาม โอ้โห
เฮ้ยแล้วดูแบบว่าแสดงว่าฝนเพิ่ง
ใช่
หนาว่าฝนมันเพิ่งหยุดตก
ใช่ หมอกแบบว่าหนามากเลย ดีมากเลยอ่ะ เฮ้ย นางฟ้า นี่นะคะ ห้ามลงทุ่งนะคะ ห้ามลงทุ่งค่ะ นี่ค่ะโอ้ย
ทำเอาหมอกเทียมปะเนี่ย
ดีงามป่าหินงามมากๆค่ะ
นี่นี่นี่ต้องถามป้าจะถามอะไรพลอย
อะไรที่ไม่ค่อยถนัดเรื่อง
ถามป้าดิ
เริ่มมีดอกกระเจียวแล้วนะคะ นี่นะคะ ห้ามลงทุ่ง โหทุกคนมันแบบ สวยค่ะ สวยจังเลยอ่ะ
อ๋อนี่มีเซเลบมาด้วยนะ
ดีมาก <laughs>
อ่าเดินเดินเข้าไปนิดนึงครับผม โอ้เนี่ยนะ
สวยมากเลยค่ะ
อ่าตรงนั้นนะครับ
เนี่ยค่ะ เริ่มมี ดอกแล้ว แต่คิดว่า อืม กำลังฝันอยู่ นี่มันเป็นเรื่องจริงหรือความฝันกันแน่
เออ ก็ไม่เห็นเยอะเลยว่ะ
<laughs>
ปกติมันเยอะกว่านี้เหรอ
นี่มันเป็นเรื่องจริงใช่ไหมเนี่ย
รักไม่หลอกหมอกหรือควัน
อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวพี่โอ้โห
คิดนานไหมเนี่ยมุกนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ขออีกทีอะไรนะ
ตรงนั้นสวย เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นก่อน จะบอกว่าเวลาที่เรามาเที่ยวที่ทุ่งดอกกระเจียวเนี่ย เราไม่ควรจะเดินลงไปด้านล่างนะ เพราะว่าเราอาจจะเหยียบแล้วรอบหน้าคนอื่นอาจจะไม่ได้ดู ฉะนั้นเราก็จะถ่ายอยู่ข้างบน เพราะด้านบนเนี่ยมันจะมีทางเดินที่เป็นแบบทางเดินแบบพี่เอนจอยเดินอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยค่ะ เราก็เดินถ่ายไป อยากได้แบบใกล้ๆก็ พกเลนส์ซูมมา เนี่ยค่ะ จริงๆมันมีจุดที่เราสามารถแบบว่า เนี่ยค่ะ อย่างจุดเนี้ย เราก็สามารถนั่งได้แล้วมันก็จะแบบ
อย่าเรียก
ไม่ต้องเดินลงไปเหยียบ เขาก็จะจัดที่ไว้ ถือว่าแบบอำนวยความสะดวกได้โอเคเลยแหละ เราก็ไม่ต้องลงไป ด้านล่าง เอ๋โอ้ สวยงะ สวยจุงเลย ทุกคนเห็นไหมมันสวยว่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ Enjoy คนเดิมเพิ่มเติมคือความสวย และคุณแม่ <laughs> สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ พี่เอคือผู้อำนวยการภูมิภาคภาคอีสาน
ใช่แล้ว
แล้วเพราะว่า Enjoy อยู่ที่ชัยภูมิ จริงๆที่มาคุยกับพี่เอเนี่ยจะเพราะว่าพี่เอจะมีข้อมูลบางอย่างที่
สดชื่น
Enjoy อาจจะแบบไม่สามารถบอกทุกคนได้ บอกได้ไม่หมด
เช่น
อย่างเช่น
ดอกกระเจียวกินได้นะ
โอ้โห
อร่อยด้วย
เริ่มต้นด้วยเรื่องกินเลย
แต่ว่าที่เทพสถิตนี้ทานไม่ได้
ค่ะ ที่นี่ทานไม่ได้
เขามีคนละแบบ
ค่ะ
แบบที่ทานได้เนี่ย กลีบเขาจะอ่อนกว่า
อ๋อ
แล้วก็เอาไปลวกก็ได้ ทานสดก็ได้ จิ้มน้ำพริก ทานแล้วสุขภาพดี
อ๋อ ดูสวยจังเลย
ที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ปีหนึ่งเขามีครั้งเดียว
ค่ะ
ใช่ไหมคะ ช่วงนี้ ช่วงนี้ยาวไปจนถึงสิงหาค่ะ
สิงหาเลยเหรอ เอ็นจะเข้าใจว่ากรกฎานะเนี่ย
ค่ะ
โหดีนะเนี่ยมาถามก่อนเนี่ย ไม่งั้นหน้าแตกเลย
ใช่ แต่เพียงแต่ว่ากรกฎาจะเป็นช่วงที่ เยอะที่สุด แล้วมันเป็นความมหัศจรรย์ก็คือว่าช่วงที่เยอะที่สุดคือช่วงเข้าพรรษา เหมือนกับว่าเขาออกมาเพื่อต้อนรับงานบุญเข้าพรรษา
อืม
ปกติเราจะเห็นว่าดอกไม้ทั่วไปจะไม่ชอบฝน เพราะว่าฝนมาแล้วเนี่ยเขาจะหายไป ใช่ไหมคะ แต่ที่นี่เนี่ยยิ่งฝนเยอะเดี๋ยวเขาก็จะสวยขึ้นมา
อ๋อ
จอยไม่ควรมาคนเดียวค่ะ จอยควรจะเอาคนที่ถูบ้านอยู่ตอนนี้มาด้วยนะคะ
<laughs>
เอาบอยมาด้วย
พี่บอยควรจะมาด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ เพราะว่าอากาศโรแมนติก
ใช่ จริงๆไม่ได้มีแค่ที่นี่ที่ป่าหินงาม
แล้ววัน
แต่ว่ายังมีที่อุทยานแห่งชาติไทรทองด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
และจริงๆแล้วดอกกระเจียวเป็นเหมือนพืชพื้นถิ่นทั้งทางภาคอีสานและภาคเหนือ แต่ภาคอีสานเนี่ยจะเยอะกว่านะคะ เรานอกจากที่ชัยภูมิแล้วเนี่ย ที่ภูเรือจังหวัดเลยก็มี
ฮะภูเรือก็มีเหรอคะ
นะคะ ใช่ค่ะ แล้วก็ตอนนี้มีอีกหนึ่งที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวฮอตฮิตก็คือเพลาเพลินที่บุรีรัมย์
บุรีรัมย์
ช่วงนี้เขาก็จะรวมสายพันธุ์ดอกกระเจียวจากทั่วโลกเนี่ยค่ะ มาโชว์ มาปลูกสวยงามมากเหมือนกัน มันจะมีทั้งเป็นที่ดอกสีเขียว ดอกสีแปลกๆที่เราไม่เคยเห็น คือบางคนเนี่ยเราจะเห็นว่าเราต้องไปหน้าหนาวที่เนเธอร์แลนด์ไปดอกถ่ายดอกทิวลิป ที่เนี่ยไม่ต้องใช้ดอกทิวลิปเลย ดอกกระเจียวเนี่ยก็มีหลายสีสวยงามด้วยนะคะ
อ๋อ
ก็อาจจะไปดูที่เพลาเพลินนะคะ
อ่ะ
แต่ถ้าใครอยากจะมาถ่ายพร้อมธรรมชาติแล้วมีหมอกแบบนี้ต้องมาที่นี่ที่ชัยภูมิ
ว้าวโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นๆกันอีก คือมันมีแบบจุดต่างๆเยอะมากเลย ให้เราได้เดินดู เดี๋ยวเราเดินไปดูพร้อมๆกัน เท่าที่เดินดูนะคะ เอนจอยว่าตรงจุดตรงเมื่อกี้ที่เอนจอยไปถ่ายตรงนู้นน่ะ ดอกมันจะค่อนข้างแน่นกว่า คือตรงนี้ก็มีนะ แต่ว่ามันยังแบบอาจจะแบบยังไม่ค่อยเยอะมาก ก็จริงๆถ้าจะมาที่นี่แบบอย่างที่พี่เอบอกคือเราสามารถมาเที่ยวที่นี่ได้ถึงช่วงประมาณกลางๆสิงหาเลย แต่ว่าแนะนำว่าพีคสุดคือน่าจะเป็นช่วงแบบกรกฎาค่ะ คือตั้งแต่ตอนนี้มาเที่ยวได้เลย อย่างที่เห็นว่าแบบดอกมันเริ่มเยอะมากแล้ว แต่ว่าสมมติว่าใครแบบว่าอยากจะมาเอ่อชมมีเวลาหลังจากนี้อะไรเงี้ยค่ะ อาจจะเลื่อนไปที่อุทยานแห่งชาติไทรทอง ซึ่งที่นั่นก็จะมีเหมือนกัน แต่ว่าดีสุดคืออยากให้ทุกคนลองอาจจะโทรเช็คที่เอ่อการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครราชสีมาหรือไม่ก็ที่อุทยาน เดี๋ยว Enjoy จะใส่ข้อมูลไว้ให้ตรงด้านล่างนะคะ ก็ชัวร์สุดคือโทรเช็คก่อนเดินทางดีกว่า จากตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่ผาสุดแผ่นดินค่ะ เป็นจุดชมวิวสวยๆอีกจุดหนึ่งนะคะ ถ้ามาที่ อุทยานแห่งชาติป่าหินงามมาดูดอกกระเจียว แล้วก็ ควรที่จะไปดู จุดชมวิวตรงผาสุดแผ่นดินด้วย เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไม ชื่อผาสุดแผ่นดิน จอยก็ไม่รู้หรอก เดี๋ยวค่อยถามพี่เขา ตอนนี้หมอกเริ่มหายไปแล้วนะคะ เพราะว่าแดดออกแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินกลับไปขึ้นรถรางที่เพื่อที่จะไปที่ผาสุดแผ่นดิน อ๋อ มันเป็นแบบนี้ค่ะ ถ้าเราขึ้นมาจากด้านล่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ขึ้นมา แล้วพอมีรถ เราจะตอนเราจะลง มีรถคันไหนมาเราก็ นั่งคันนั้นแล้วก็ลงได้เลย
แล้วก็เดี๋ยวก็ลมพัด
ถึงผาสุดแผ่นดินแล้วค่ะ จุดชมวิวผาสุดแผ่นดิน นี่ค่ะ อ่านให้ฟังนะ ไม่รู้ทุกคนเห็นหรือเปล่า เขาบอกว่า จุดนี้เป็นจุดที่สูงที่สุดของพวกเขาพังเหย แปดร้อยสี่สิบหก เมตรนะ ตรงนี้ แล้วก็ยังบอกอีกว่ามันเกิดจากการดันตัวของแผ่นดินภาคกลาง ซุกเข้าไปแผ่นดินภาคอีสาน ทำให้เกิดขอบยกสูงขึ้น แบ่งระหว่างภาคกลางกับภาคอีสาน ตรงนี้เลยเรียกว่าสุดแผ่นดินอีสานและภาคกลาง เป็นอย่างนี้นี่เอง รู้แล้วว่าทำไม ถึงเรียกว่าผาสุดแผ่นดิน เพราะว่ามันเหมือนแบบเป็นจุดรอยต่อระหว่าง ภาคกลางกับภาคอีสาน เพราะว่ามีแผ่นดินภาคกลางซุกเข้าไปแผ่นดินภาคอีสาน แล้วก็เป็นจุดชมวิวนี้ เฮ้ โห ดูฉลาดปะ ดูฉลาดจากการอ่านป้าย ว้าว ว้าว มันดีจังเลยค่ะ โอ้ย ก็อยากให้ทุกคนมาอยู่ด้วยตรงนี้
เอาสาวๆมากระโดดแล้ว
เด้ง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 ไปข้างหน้า เด้ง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 ไปข้างข้าง
พอแล้ว เฮ้ยพอแล้วพอแล้ว เราไม่ใช่ตะโก้แต่เราอยากนั่งดู
ตรงนี้นะคะเป็นอีกจุดยอดนิยม
ไหนมือมือมือซ้ายจับแว่นดิ
ที่เขาจะแบบมาถ่ายรูปกัน
จับขาแว่นแล้วหันหันหันเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยกางข้อศอกออก
แล้วก็จุดที่ Enjoy ยืนอยู่ตรงนี้
ไม่ต้องเอ็นตัวข้างหลัง
เอ้ยนั่งอยู่ตรงนี้เป็นจุดที่แบบว่า
ค่อยๆปล่อยเอามือลงมือลง
เรา
อ่าหันอีกหันอีกมองทางนู้นเลย
ถ่ายไปลุมหนุ่ม
มองกล้องพี่อั้นอ่ะ
เอาใหม่
มองกล้องพี่อั้น
ไม่เป็นไร
เสียงไว้เข้า
มองพี่อั้นเลย
ไม่เป็นไร
โอเค
จะได้มีบรรยากาศ
คอหักคอเดียว
เจ๊ทำไมดูเก่งๆอ่ะ
โอเคโอเคเอามาขาไม่เท่ขาปล่อยลงมาอีกเออชันไว้ชันไว้ชันไว้
ชันชันชันอ่ะ
โอ้อยากได้นั่งบ้างอ่ะ
เฮ้ยดีดี
ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ช่องท่องเที่ยวสะดุดตา ไม่ว่ายังไงก็ตามฝากกด subscribe ช่องท่องเที่ยวสะดุดตา แล้วก็ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งที่อยู่ด้านข้างด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะไม่พลาดคลิปดีๆที่เราอัปโหลดใหม่เพราะว่ามันจะมีตัวเตือนทุกวัน หวังว่าการเดินทางครั้งนี้จะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆได้ออกเดินทางอีกครั้งหนึ่งนะคะบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ
เอาละครับทิ้งท้ายไว้กับคำแนะนำในการเที่ยวที่นี่ละกันนะครับ
อยากให้ทุกคนมาแล้วก็ได้ รู้สึกแบบที่ Enjoy กับพี่เอกำลังรู้สึกอยู่ตอนนี้
แนะนำนิดนึง
มันดีมาก แนะนำยังไงคะ
ควรมาวันธรรมดา
อ่า
เพราะว่าพอเสาร์อาทิตย์คนเยอะมาก
วันธรรมดา อืม
บางทีคนเยอะมาก อันที่สองคือควรจะมาพักใกล้ๆก่อน เพราะว่า ช่วงที่เช้าสวยคือช่วงเช้า
เช้า
เช้าเราตื่นเท่าไหร่ตีห้า
ตีห้า
เรามาตีห้าครึ่ง
ตีห้าครึ่ง
ยังสว่างแล้วเนาะ
ใช
ค่ะ แต่ว่าก็กำลังดี
่
เพราะว่าถ้าเป็นช่วงกลางวันหรือบ่ายเนี่ยจะไม่สวย เขาจะมาสวยอีกทีคือตอนเย็น
อ่า
นะคะ แต่ถ้ายังไงเนี่ยช่วงเช้าอากาศดีค่ะ
ใช
แล้วก็ถือได้ออกกำลังกายด้วย
่
ออกมาเดิน ใกล้ๆประมาณสัก สามสี่ร้อยเมตรเองเนาะ เมื่อกี้เราเดิน
ใช่
ค่ะ